ครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมปังปอนไอทีบ้านๆนะครับ มีเนื้อหาสาระมาฝากทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเปลี่ยนสี Folder ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของเราให้เป็นสีสันสวยงามเก๋ไก๋นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้ว Folder ของเรานะครับที่อยู่หน้าจอเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนสี Folder ให้เป็นสีสันสดใสนะครับ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากการเปิดหน้าเบราว์เซอร์ขึ้นมาครับ จากนั้นพิมพ์ ยู อาร์ แอล คำว่า folder นะครับ F O L D E R I C O นะครับ พิมพ์ตามผมนะครับ folder ico นะครับ พอพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ทุกท่านก็ enter เลยครับ พอ enter ปุ๊บ เราก็มาดาวน์โหลดเอาโปรแกรมเข้ามาในเครื่องก่อนนะครับ ดาวน์โหลดพิมพ์ตัวนี้นะครับ อันแรกเลยนะครับ เลือกเลยนะครับ ไปด้วยกันเลยนะครับ เลือกปุ๊บครับ จากนั้นนะครับเราก็เลือกที่เมนูดาวน์โหลดครับ เมนูดาวน์โหลดนะครับ เป็นไฟล์เล็กๆนะครับ แล้วก็ปลอดภัยด้วย ดาวน์โหลดปุ๊บ พอคลิกตัวนี้นะครับ เราก็ไปดูว่าเครื่องของเรานะครับ เป็นระบบปฏิบัติการแบบไหน ส่วนใหญ่นะครับ คอมพิวเตอร์ของเราก็จะเป็น Windows นะครับ เราก็ดาวน์โหลดแบบ Windows นะครับ เครื่องผมเป็นใช้ระบบ Windows นะครับ เลือกเลยครับ พอเลือกปุ๊บนะครับ มันก็จะดาวน์โหลดเข้ามาในเครื่องนะครับ เป็นไฟล์เล็กๆครับ เป็นไฟล์เล็กๆ ดาวน์โหลดแป๊บเดียวนะครับ ดาวน์โหลดแป๊บเดียว จากนั้นก็รอนะครับ เร็วหรือช้าก็ขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตของเรานะครับ ปกติแล้วจะไม่นานนะครับ เพราะว่ามันเป็นไฟล์เล็กๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ระบบก็จะแจ้งนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็ดับเบิลคลิกติดตั้งเลยนะครับ ดับเบิลคลิกเข้ามานะครับ ติดตั้งเลยนะครับ ดับเบิลคลิก เลือกที่เมนูเรียกใช้นะครับ ถ้าภาษาอังกฤษก็ใช้จะเป็นคำว่า run นะครับ อ่ะ เลือกเลยนะครับ เรียกใช้นะครับ หรือว่า run นะครับ จากนั้นก็รอครับ รอในการติดตั้ง จากนั้นก็ next ครับ next เลยนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ เราก็ next ไปเลย next ปุ๊บนะครับ จากนั้นก็ next ไปอีกนะครับ next ไปเรื่อยๆครับ next ไปเรื่อยๆ next ไปเรื่อยๆ จากนั้นก็ติดตั้งครับ install อ่า เริ่มติดตั้งเลยนะครับปึ๊บ จากนั้นก็รอนะครับ ใช้เวลานิดเดียวครับ ก็เสร็จสิ้น ครับ จากนั้นก็รอสักครู่นะครับ เครื่องใกล้จะติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ครับผม เครื่องของเราก็ติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ รออีกสักครู่นะครับ เหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เราก็จะไปเริ่มเปลี่ยนสี Folder ของเรา พร้อมกันไปเลยนะครับ ครับ เมื่อการติดตั้งสิ้นสุดนะครับ ก่อนที่เราจะตอบ Finish นะครับ เราก็ เอ่อ เอาเครื่องหมายถูกตรงสองช่องนี้ออกก่อนนะครับ ก่อนที่จะ Finish นะครับ นะครับ เอาออกก่อนนะครับ จากนั้นก็ตอบ Finish ครับ อ่า เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ปิดหน้าจอลงมาเลยครับ อ่า ทีนี้เรามา เรามาลองเปลี่ยนสี Folder กันดีกว่านะครับ โดยปกติแล้ว Folder ของเรานะครับ มันจะเป็นสีเหลืองนะครับ อ่า วันนี้นะครับเราก็จะมาเปลี่ยนได้แล้วนะครับ วิธีการเปลี่ยนครับ เราก็เลือก Folder จากนั้นคลิกขวานะครับ ปึ๊บ เลือกตรงนี้ครับ Change Folder Icon นะครับ จากนั้นเราก็มาเลือกสีนะครับว่าเราต้องการเลือกสีอะไรนะครับ อ่า Folder ที่หนึ่งนะครับ ผมต้องการเลือกสีแดงนะครับ ก็เลือก Red ครับ นี่นะครับ กลายเป็นสีแดงครับ Folder ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ถ้าเราได้สีเขียวนะครับ เราก็คลิกขวา แล้วก็เหมือนเดิมครับ ไปที่ Change Icon นะครับ จากนั้นก็เลือกลงมา Green สีเขียวนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้จะได้สีอะไร สีชมพูก็เหมือนเดิมครับ Change นะครับ ปึ๊บ เลือกลงมา สีอะไรครับ Pink อ่า ชมพูนะครับ อันนี้เราสามารถที่จะเลือกได้ตามใจชอบนะครับ มีทุกสีให้เลือกครับ ครับ นี่ก็คือวิธีการเปลี่ยนสี Folder นะครับ แบบเก๋ๆสวยๆนะครับ ตามที่เราต้องการก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสื่อดีๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ